ใครแลบเนี่ย
ทำไมต้องทำไมต้องผมอ่ะ
เอ็นพีเอ็นพีมาร
อรอก่อนนะรอ
จะบวกกันแล้วจะบวกกันแล้วจะบวกกันแล้ว
เอา
หลังดิเอาดิ
ไปไปไปไล่มัน
โดน
ไล่มันไล่มันทะลุไปทะลุไปสวยสวยทะลุไปทะลุไปทะลุไปข้างหลังทะลุไปข้างหน้าข้างหน้ามีข้างหน้ามี
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โดนแม่งเลย
โอ้โหช่วยด้วยไปรุ่นรุ่นพันล้านช่วยด้วยหิวอยู่หิวอยู่หิวลิงตัวเองก่อน
ตัดไปแล้ว
โดน
อ่าล่วงวางหลังอ่ะเล่นชุบดิ
เดี๋ยวเจอ
ล่วงหมดเลยข้างหลังอ่ะโอ้
ไปยิงไปดิยิงไปดิปั่นน้ำแข็งอยู่ปั่นน้ำแข็งอยู่
ตายตาย
น่าเกิด
เดี๋ยวคงไอ้หิวอยู่บังบังแกมาตัดผมบังไอ้เกมาชุบปีไอ้ไก่นี่ตายหอไปเอาทางตันได้หนุ่มทางเนี้ย
ชนะเฉย
ไอ้เจ๊จะย่องเกิดเล่า
วิ่งมาวิ่งมาเดี๋ยวผมยกให้
ตัวหมดเปล่า
โอ้ย
รวบรวบรวบ
โอ้ยเหี้ยหมดไอ้สัตว์หมด
ข้างหลังอีกข้างหลังอีก
หมดไอ้เหี้ยโดนลวกโอ้
ไอเห็นบ้างไง
อ่าไอ้เหี้ย
ไปดิยิง
ปังรวบโดดหมดเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมีมาเดี๋ยวมีมากองมาเนี่ยจับตรงเจกองนี่เหรอ
โอ้ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าถึงก่อน
เดินรวบมาพร้อมกันแชมป์เลย
เจอเจอตัวเดียว
ไม่มีไฟฟ้าไม่มีเจอดิต้องเจอดิอยู่แถวนี้แหละเจอเจอ
เจอหน้ากูหน้ากู
หลังหลังหน่อยหลังหน่อย
โอ้โห
มาทำไมเนี่ยข้างหลังเนี่ยโอ้โหมาทำไมเนี่ยตับเต็มดงเลย
อยู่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 
เฮ้ยไอ้เหี้ย
รวมอยู่อันนี้ทำให้แท้แท้ก่อนนะ
โอ้ย
จานตีตี้
ผมว่ามันเยอะเกิน
เฮ้ยหอกไปสัก
ไอ้ มาเย็นแอบหลังเสากูเห็นยืนถือหอกโคตรนานไม่ตายทีมาเจอหน้าเจอหน้าเจอรวบหมดรวบหมดรวบหมด
ว้ายตันหมดเลยครับ
ไปหมดโอ้โห
ตีนี้หมดตีนี้หมด
เดี๋ยวในป่าในป่า
ขวาขวาขวา
แตก
ปั๊บ
ถือโดนมาแล้วครับ
อีกคืออีกคือ
โดน
มันลง
หลังหลังหมดเลย
โอ้ยสองบังบัง
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยตันหมดเลยโดนเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหบังวิ่งไขอยู่อะบังโอ้โหบัง
จันเจจันเจไม่ยิงกันจันเจ
โอ้โห
ไปแล้วกูไปแล้ว
บังวิ่งเล่นเฉย
รู้ว่าทำไมวิ่ง skill ผมหมดตั้งแต่ เอ็ม พี
โอ้โห
แล้วคือแล้วคือคือได้ buff มามีแต่ใจแดงมา
หลังหลัง
หลังหลัง
ไปไปไปแดงแล้วเงียว
ถือโดนมากูโดดแม่งเลย
ไปไปเจ็ดจะย่อง
สวย
ไปไหน
ไอ้จานที่เดียวข้างหลังเหรอลงปั๊บหมดเลยนะเย็ดแม่
ปั่นน้ำแข็งปั่นน้ำแข็งโอ้โหไอ้เหี้ยเขียวหมด
จุดได้ไหมครับจุดได้ไหมครับ
กลุ่มนั้นนะบัง
ดึงได้แต่มันไม่มาจ้าแต่มันโดนแต่มันโดน
วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไป
ตายตายหมดไอ้ดังดัง
โอ้โหข้างหน้ามันดัง
ด้านขวาด้านขวาหลังหลังหลังทำไมวะเนี่ยไอ้ตีหลังโดนตีแล้วเนี่ยผมเข้ามาแล้ว
อยู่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 
ล้างล้างไอ้ตีล้าง
เฮ้ยวิ่งเข้ามา
รับตี
วิ่งตัดซอกมาวิ่งตัดซอกมาวิ่งตัดซอกมา
ตัวอะไรตัวอะไรเหี้ย
เหี้ย
โอ้โหโดยน่ะ
วิ่งกันเป็นหนอนเลย
จ้างใครมาวอ
เออ เฮ้ยเละเทะเลย
เหี้ยยังกันนอน
ไรตี
โอ้โห
ไอเรากันกอง
รวบหมดรวบหมดหลังรวบหมดหลังสวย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 งานเดี๋ยวจะไม่ขโมยตรงนั้นใหม่
โดน เจอ
ดู
ดินอนตายที่เดียวกันหมดเลย
ได้ออกจากสกิล
จานยูโป่งให้เหรอเมื่อกี้ มันรู้มาเฉยเลยเหี้ย มันเอสจีไงเอสจีเยอะไง
ก่อนเข้าก่อนเข้าโป่งก่อน
ตีรวบหมดแล้ว
โอ้ยโดนแม่งเลย
เดี๋ยวแล้วโป่งแล้วโป่งแล้วโป่งแล้ว มาหอกแล้วหอกกูไปดิวายข้างบนตัวนึงข้างบนตัวนึงที่มันแอบอยู่ข้างบนโอ้ข้างบนมีข้างบนมีมันมีมันมีอยู่สองตัวเอาให้หมดอย่าให้มันได้เดิน
เงี้ยว
ไอ้เหี้ยบอก
พี่ไปไหน
พี่ไปไหนเราพี่
รวมเลยรวมเลยรวมข้างบนอ่ะรวมข้างบนอ่ะ
เขาหาเราไม่เจอเขาหาเราไม่เจออะไรอะ อะไรอะซ้ายไหนวะ
ซ้ายขวา
โอ้โหไอ้เหี้ย วัยรุ่นช่วยด้วย
โดน
ยิ้วกันยิ้วกันโอ้โหมันผลักผม
หลังรวบหลังรวบ
เอาเร็วเร็วผมยืนนิ้วหลังอยู่ผมยืนนิ้วหลังอยู่ได้ทุกคนได้ทุกคนไอ้สองคนลายทำเหี้ยอะไรตีกู
เข้ามาเข้ามาเข้ามาในรูมันเข้ามาในรูมัน แอบนี่แอบนี่จัน
มึงจะมาทำเหี้ยอะไรกิ้วหน้าโง่ไอ้เหี้ยเนนไอ้เหี้ยเนนคำ
มา
ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจ
ไป
เออเข้ามาเก็บตัวเข้ามาเก็บตัวอย่าออกไปอย่าออกไป
ถอยถอยถอยนาย
เดี๋ยวเข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้โหเยอะเยอะถอยก่อน
โอ้โหลุกไปได้ไงวะลุกไปได้ไงวะลุกขึ้น
เออตา
เหี้ยเอามาแล้วมันเอาคืนแล้วมั้ง
จัดแจ๊
เอาไปแล้วโอ้ยเหี้ยโดนแม่งหมดเลย
โอ้เดี๋ยวรถ
หมดเลย
เอาอยู่
เหี้ย
แหมไปเพื่อนกูนึกว่าจะวิ่งมายิงนู่นยิงอยู่นู่น
ไม่ไม่ออก
นี่ไงไอ้สัตว์ล้มหมดดินี่ไงนี่ไง
ไอ้มีสวนพี่สวน
เฮ้ย
พี่เข้าพี่เข้าเกิดเกิดเกิด
นี่ไงล้มหมด
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ล้มหมดดินี่ไงล้มหมดดินี่ไงล้มหมดดิ
วัดวัดวัด
แล้วแล้ว
ไปไปไป
เฮ้ยเอาไปทำไมอ่ะ
เห็นแล้ว
ไม่มันโดนเชื่อมไม่ได้เหี้ยนั่นเชื่อเชื่อมมา
อย่าล่อไอ้ล่อไม่เลย ไอ้อ๋อโดนไอ้ล่อเหรอ
ไอ้ล่อไอ้นูอ่ะ
เชื่อมรู้ไอ้ล่อไม่เลยอ่ะ
โอ้คุยที่หมายที่หมายเอ้ย
แม่งตีเลยเฮ้ยเอ็มพีมาเอ็มพีมาตอนแล้ว
เสาอยู่
ตี
เยอะอยู่แล้ว
โดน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 โอ้ยแล้วมันอีกแล้วกูโดน
หลังรวบหลังรวบ
โดน
รวบอีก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 
พุ่มไม้
แล้วรวบอีกแล้วรวบอีกแล้วรวบอีกแล้ว
เฮ้ยใครไม่ไหวเข้าพุ่มก่อนใครไม่ไหวเข้าพุ่ม
โอ้กูตายเออตาย
กูได้เดินก่อนกูเดินก่อนกูเดินเข้าพุ่มก่อนกูเดินเข้าพุ่มก่อน
ตายเลยพุ่มเลยพุ่มเยอะประมาณสี่ห้าคนอ่ะเดี๋ยวพุ่ม
ไอ้อะไรพุ่มโดนกูหมดเลย
บังเอาอีกเอาอีกบัง
เฮ้ยมันขึ้นอยู่
ข้างหลัง
โอ้
โอ้ยเฮียเอ็มพี
โอ้โหโอ้โห แม่งซอยเอ้ยโหไทยเล่นยิงเกือบหมดอ่ะสกิลออกเกือบหมดอ่ะ
ใครช้าคนนั้นไม่โดน
ขวาขวามันโดดอยู่ขวา โดดล้า
อะไรเลย
เฮ้ยในพุ่มผม
โอ้โห
โอ้โหต่ออยู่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 แล้ว
แต่ถ้าพูด
เฮ้ยเสามาเสามา
เฮ้ยเขาเขาโอ้โหโดนรวบ
ใจครับใจจะได้รวบทีเดียวครับ
เจ๊
ได้รวบทีเดียวครับ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ได้รวบทีเดียวครับเหงาเลย
เราพุ่มไม่ถึง
เอ็มเอ็มขับเขาหล่อที่อะไร
ยังไงยังไง
เอาดิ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 ข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะ
โดดแม่งไปดิเฮียแล้วมันพิวไปดิ
หนับย่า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 
โอ้ย
บางเก็บไปหกแล้วบางอ่ะเจ็ดแล้วน่ะ
ไปดิ
ลงไปหนับย่า
รอมานาน
สะพานสะพานสะพาน
สะพานสะพานสะพานลอยสะพานลอยลบอยู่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 ยิงไปยิงไปยิงยิงยิงลงสะพานไปลงสะพานไปปาหอกหนึ่งทีเพราะไม่ต้องวิ่งปาหอกไปแล้ว
ไอ้สัตว์โดนกู
ไปตีเสาต่อ
คิดว่า เอ็ม พี มาแน่
ดูแดงไว้ก่อน
มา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 
โอ้ยใครลวกใครลวกเจโดดโอ้ยหายหมดอีกแล้ว
เจเจโดดเจดูช้ำด้วย
โดดอย่างเดียว
ไอตีมาไอตีมาไอตีมา
มันบอกมันบอก
มาแล้ว
ตาย
โอ้ยใครลวกเจโดดอีกแล้ว
อีโดดอี
อีโดดโดนลวก
มันด้วยเราไม่มันด้วย
มันมันไม่น่าทัน
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ได้บาปได้บาปไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้